ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะสิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาแล้วล่ะครับ แต่ปู่เยี่ยมก็ยัง ขอเวลาอัดเทป คลิป หมากล้อมให้ชมกันหน่อยนะ ชุดหมากล้อมเนี่ยเข้าปังปังเลยนะครับผมเข้าตั้งแต่สองปี สองปี เข้ามาสองปีแล้วนะ มีผู้นำสูตรหมากล้อมเนี่ยไปพัฒนา แล้วก็ได้ตัวเลขออกมาหลายคน เข้าบนเข้าล่างนะ อ่ะเรามาดูว่าชุดหมากล้อมเป็นยังไง นะครับผม ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้าให้ปู่เยี่ยมเขียนให้ดู อ่ะเราก็มาพักสายตากันซะก่อน ชมวิวกันไปก่อนนะครับ อ่าเขียนให้ดูจะปังไหมในชุดหมากล้อม ชุดหมากล้อมชุดหมากล้อม อ่า คุณกิติภพที่โคราชเหรอครับนำไปเขียน นำไป นำไปฝึกเขียน อืมรู้สึกว่าจะประสบผลสำเร็จนะฮะ แตกล้านเลยนะครับผม อ่ะอุปกรณ์พร้อมแล้ว กระดาษเครื่องเขียน อ่าเขียนให้ดูเลยเอางวดนี้เอางวดนี้นะบอกเลขวิ่งพร้อมนะฮะ เอาสีไหนดีสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินสีน้ำเงิน เขียนเลยชุดหมากล้อม อืมชุด หมากล้อม ตั้งชื่อหมากล้อมก็กลายเป็นพระเอกมาเป็นปีสองปีเลยนะครับผมในชุดนี้ อ่าชุดหมากล้อมนะ อ่างวดวันที่สิบหก สิบหกสิบหกพค หกห้า อ่า ความสำคัญของตัวเลขก็คือ มีอะไรบ้างล่ะ แนวทางของมันนะฮะ เขาสีในเขียนดีอ่าสีนี้สีนี้ สีน้ำเงินนี่เขียนเป็นว่า งวดที่ผ่านไปแล้วนะหกสองสี่นะหกสี่สองนะฮะ อ่าเลขวิ่งเลขวิ่งอ่า บอกเลขวิ่งพร้อมนะฮะสามกับห้า เอาสองตัว เพราะสูตรไหนก็เอาเลขวิ่งสามกับห้าสามกับห้าหมดนะฮะ อ่ะดูปู่เยี่ยมไปเขียนให้ดู ได้เลขวิ่งก็มาเขียนเลขโครงสร้างนะตั้งที่เลขสองนะฮะ ดูสอนชี้นะ สองสาม สี่ห้า อ่าเอาสีน้ำเงินไหม จะได้ตัดกันหน่อย สี่ห้าแล้วก็หกเจ็ด แปดเก้า อ่าสี่ศูนย์หนึ่ง สองสาม เอาสี่ห้านะฮะ อ่าเลขชุดหมากล้อมนะยังมีคน ถูกอยู่นะครับผม ยังมีคนเอาไป หมายว่าจับทางถูก อ่าเราก็แบ่งเป็นห้องๆนะ นี่ห้องบนนะห้องบน ห้องบนมีสองสาม เก้าแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดหกนะฮะ ห้องล่างก็มีสี่ห้านอกนะห้าสี่สี่ห้าตัวเดียวกันนะนี่ ตัวเดียวกัน แล้วก็เจ็ดหกสองสาม อ่าเรามาดูตัววิ่งเราสามกับห้ามันอยู่ชั้นไหนอยู่ห้องไหนสามกับห้า อ่าสามห้องบนมีนะครับผมนี่นี่นี่สามห้องบนอยู่ ตำแหน่งนี้มีนะ สามห้องล่างมีนะจับไว้ อ่าเราก็จับ อ้าวห้าห้าห้องล่างอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะฮะ ห้าห้องล่างอยู่ตรงนี้ อ้าวกติกามีบอกว่าห้องล่างห้องบนเนี่ย มันจะเข้าบนเข้าล่างนะเข้าห้องล่างแล้วก็เข้าห้องบน นะครับ เดี๋ยวปู่เยี่ยมเทียบให้ดูงวดก่อนก่อนนะครับผม เดี๋ยวเขียนเทียบเขียนเทียบมันต้องมีเทียบนะถ้าไม่เทียบไม่ได้ เราถึงจะรู้ว่ามันไปมันมาแบบไหนนะฮะ ชุดหมากล้อมนะครับผม เดี๋ยวเขียนเทียบให้ดูก่อน อ่างวดวันที่สองนะ งวดวันที่สองพคหกห้า อ่าเก้าหนึ่งเก้า อ่าตัววิ่งวิ่งที่ ศูนย์กับสองนะ อ่าเขียนให้ดู เขียนให้ดูเดี๋ยวเขียนไว้เปรียบเทียบกันฮะ เขียนเก้านี้นะนี่นะเก้านะ เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์ หนึ่งสอง สามสี่ อ่าเดี๋ยวให้ขีดเส้นก่อนนะครับผมให้แบ่งห้องก่อน อ่าอันนี้เป็นงวดก่อนนะอันนี้งวดนี้เรามาเทียบกันนะ วางเทียบให้กันดูนะครับผม อ่าเก้าหนึ่งเก้านะเรามาดูว่า เลขวิ่งก็คือศูนย์กับสองนะนี่ศูนย์นะ นี่สองเรามาดูตำแหน่งศูนย์กับสองอยู่ตรงไหนบ้างนี่ศูนย์อยู่ตรงนี้ สองตรงไหนอยู่ตรงนี้ สองอีกตัวอยู่ตรงนี้ อ่ะ เราจับไขว้กันนะครับผม จับไขว้กันนี่สองกับสี่นี่มาอย่างนี้นี่ศูนย์กับสองอ่า ถ้าเขียนตัวเลขงวดก่อนนะก็จะได้ที่ ตรงข้างล่างนะนี่นะศูนย์กับสองนะนี่นี่ศูนย์ตำแหน่งศูนย์นี่ ไขว้กันสองมาที่สี่ อ่าจับคู่ มาที่ สี่สอง สองสี่อ่าทางนี้ สองศูนย์ ศูนย์สองนะ อ่าศูนย์ทางนี้อยู่ทางนี้นะศูนย์ทางนี้นี่นี่นี่ศูนย์ทางนี้อ่าจับไปศูนย์ ศูนย์หก หกศูนย์ อ่าพอจับทางนี้ก่อนอ่าเรามาดูแผ่นนี้ เรามาดูแผ่นนี้อ่า ถ้าเลขจับคู่มาลักษณะเดียวกันในชุดหมากล้อมนะครับผม จับคู่อย่างเดียวกันเนี่ยห้ามาที่เจ็ดนะสามไปที่ห้าอ้าวผมจะจับตัวนี้ลองดู ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สามห้าห้าสาม ทำไมมันจับอย่างนี้เพราะว่าตัววิ่งมันสามกับห้าอ่าถ้าสามตัวนี้ ถ้าสามตัวนี้ก็จับไปที่ไหนจับไปที่เก้านะฮะ สามเก้าเก้าสาม นอกจากสามเก้าจับไปที่สาม แปดสามเจ็ดได้นะครับผมสองสามสี่ห้า อ่าอีกตัวสามเก้ากับสามแปด แปดสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม หมดหรือยังหมดหรือยัง ห้าเจ็ดสี่หก หก หก ศูนย์ สองสาม อ่าในชุดสามตัวนะ ให้ระวังนะ ห้ามาที่เจ็ดนะฮะมาตัวนี้ ห้าตัวนี้วิ่งไปหาเจ็ด วิ่งมาหาสาม วิ่งมาหาห้า นะให้ระวังในชุดสามตัวตัวนี้นะเขียนใส่ตรงนี้นะ เจ็ดห้าสาม ห้าสามเจ็ด นี่เนี่ยห้าเจ็ดสามห้าสามเจ็ด ห้าสามเจ็ด อ่าถ้าสามมาตรงนี้เก้ามาตรงนี้หนึ่งมาตรงนี้นะฮะ ให้ระวังเก้าสามหนึ่งเหมือนกันนะตรงนี้นะจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เก้าสามหนึ่ง หรือเจ็ด สามหนึ่ง หนึ่งสามเจ็ด เจ็ดสามหนึ่ง อ่ะเลขสามตัวนะ ประมาณนี้นะฮะ จากชุดหมากล้อม อ่า ถ้าลักษณะเหมือนกันก็สองสี่ศูนย์นี่นี่นี่อ่า เขียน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 สองตัวนะ สองสี่ศูนย์สอง หกศูนย์แปดสี่ ชุดบนชุดล่าง อ่ะมันผ่านไปแล้วเก้าหนึ่งเก้าอ่ะเรามาเอา สาระสำคัญใน ชุดนี้แหละครับผมหมากล้อมชุดสิบหกพคหกห้านะฮะ อ่ะให้ระวังตัวนี้นะสามเจ็ดเจ็ดสาม สามห้าห้าสามนะฮะ อ่ะบนล่างได้นะครับผม อ่ะมืดแล้วปู่เยี่ยมอำลาพาจากนะครับ เท่านี้แหละเท่านี้แหละสิบสี่นาทีไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป หยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันแล้วกันนะครับผม อ่าในชุดนี้นะครับผมอ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้แหละครับอยู่ดีมีสุข ได้โชคลาภจากชุดหมากล้อมกันแล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ